วันนี้เรามาส่งเป็ดนะครับ พี่เขาอยากจะเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ สองพันตัวนะครับ ที่นี่บัวใหญ่นะครับ เมื่อก่อนแกทำเป็นเล้าไก่สามสายนะครับ ก็เลยจะลองดัดแปลงมาเป็นเล้าเป็ดดูนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ท่านชมนะครับ พี่หอยปล่อยเลย
ครับผม
เอาหอยปล่อยเลยบ่ต้องบอกนะว่าอยู่ไสเนาะเดี๋ยวคนสิงึด
<laughs>
<laughs> คือการเลี้ยงหลายเนาะพี่เนาะ <laughs> นี่นะครับ ศึกษามาโดนไหมก่อน
โอ้ยผมเห็นเจ้าว่างแต่
จักปีแล้ว
คุณหมอไปหาเจ้า เบิ่งตู้ฟ้าคุณอ่ะ
โอ้ ไอตอมมา
แม่นหมอ
ครับผมครับผม
หมอตอมหมดนะครับ
นี่นะครับ
ผมเลยอู้แล้วตอนนั้นอ้ายยังไม่ทันอยากอยากรับลูกฟาร์มโอ้ยขันรับตะพุ่นผมเตรียมตัวแล้ว
<laughs> นี่นะครับ ลองดูนะครับ จะหมูหรือจ่าแล้วครับ มือใหม่กันเกษตรกรมือใหม่พี่เทเลยครับ พี่เปิดฝาเทเลยจะได้เห็นไปน้ำกัน ครับไม่เดี๋ยวเออโอเคพี่ปรับอ่าปรับให้มันตรงกันโอเคครับ นี่นะครับ เกษตรกรมือใหม่นะครับ เทเลยพี่เฮ้ยไฟเดีย
แม่นครับตัวจริงไปนี่ครับไปต้องนั่งมันนี่
เฮ้ยไฟกก
ไปปลุกนี้ครับนี่
จักหลอด
สี่โอ้
มันที่นอนทับกันตายดิ
สี่ห้าหก
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วปล่อยกินน้ำมาจับนอนในรังเด้อ
ครับผม
นี่นะครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ใครที่อ่าไม่มีไฟกกหรืออะไรยังไงนะครับ ก็คือจับให้เป็ดกินน้ำกินอาหารเสร็จแล้วเอาเข้านอนในรังนะ ไม่งั้นไม่ได้นะ นี่นะครับ ไฟน้อยไปหน่อยนะครับ ไฟต้องเยอะกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวตะไคร้กันด้วย
พี่อาหารยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
แม่ครับ
มั่นใจเนาะ
ครับ
เอามั่นใจกับมั่นใจ
ผมว่าจะเอาตะไคร้กัน
กันหลายๆหลอกเด้อมันยังนอนมันยังถือว่าทับกันตายดิ
แม่ครับ ว่าว่ามันทับไปติดตั้งที่นะครับเนี่ย
บ่อยากให้พลาดเด้อพี่เข้าใจเด้อบ่แม่นว่าทั้งที่พี่ปล่อยเลยปล่อยปล่อยจังว่ากันก็ได้ปล่อยเลยปล่อยเลย
ครับ ครับผม เบิดขึ้นแล้วมันเบิดขึ้นแล้ว
บ่ได้นอนดอกสันสันเจ้าเฮ็ดความที่ล่ะบ่ได้นอนแท้
ไม่ได้นอน <laughs>
ครับปั๊บปั๊บให้
ค่อยมากั้นใหม่
ปั๊บให้ตรงสักกับปล่อยเลยพี่อ่าผมจะถ่ายให้ดูไม่ไม่นั่นมากนะครับเพราะผมก็รีบเหมือนกันนะครับมันจะมืดงานเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้โปรดเข้าใจและใครอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับส่วนเราคุยกันนี่โวกันบ่หลายขวดของแล้วพี่โวก็ผมแม่นเนาะ
แม่นครับ <laughs> โอ้ยคุยกัน
<laughs> กวนป่ะกวนป่ะเอ๊ะกวนป่ะ
เห็นหน้ากับมันแล้ว
<laughs> กวนกวนได้จริงพ่อพ่อพ่อต้องกวนอยู่นะพี่เนาะ <laughs> ถือถือถือว่าจริงเต๋อบ่โวโวกันเลยพี่รวดเฮ้ยพี่เปิดฝาก่อนยังตะแคงครับผมเออเยี่ยมครับผม
ว้าย เอาทั้งฝาเนาะ
อ่าโอเคเปิดฝาตะแคง
จักจริงบ่จริงแล้วงูจักเบิ่งจากสามปีสิเข้าสี่ปีแล้ว
<laughs> ก็เห็นค่าจริงค่าจริงอยู่หรอกเนาะบ่ได้บอกอะไรควบหรอกนี่นะครับ
แม่นครับ ต้องเว้าหลาย
ให้พี่น้องเอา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 ไว้ถ้ากั้นกันเลยพี่พี่เอาเอานี่กั้นกันเด้อพี่ที่นี่กั้นกั้นกั้นตรงไปที่ก็ได้
ครับผม ครับครับ
เออ
ผมมีไม้อัดอยู่
เข้าใจจะว่ามันต้องซอยซอยบางๆไหม
เนี่ยครับ
พยายามมันทับครับพยายามมันทับกันตาย
ครับเพราะตอนแรกผมก็กั้นไก่กัน
อืมครับผม เอา บ่ไปยังดอกบ่ไปยังเดี๋ยวก็ฟื้นให้มันได้กินน้ำกันให้ได้กินน้ำ
ครับผม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็อะไรท่านชมนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับที่สำคัญก็คือท่านอ่า ท่านต้องกั้นไม่ต้องให้มันคอกกว้างหรือใหญ่มากแล้วก็ไม่ต้องให้เขานอนสุมกันทับกันตายนะครับเรากลัวเรากลัวพลาดนะครับเราอยากให้ทุกท่านมีกำไรนะครับใครที่ที่ดูคลิปอ่าลูกฟาร์มผมแต่ละคนแล้วพูดว่าเลี้ยงแล้วมีกำไรนะยิ่งเยอะเท่าไหร่ผมยิ่งดีนะครับเพราะคือไม่อยากให้ขาดทุนถ้าขาดทุนแล้วผมไม่ชอบแต่ถ้าเกิดมีกำไรแล้วผมชอบเลยนะครับโดยเฉพาะเห็นลูกฟาร์มเลี้ยงแล้วมีรอยยิ้ม คือคือมันสิได้ญาติพี่น้องเพิ่มไปเลยไหมพี่โดยปริยายแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
สัตว์เลี้ยงเราขาดทุนนี่บ่ดีที่แม่นบ่
แม่นครับ
ถ้าเลี้ยงแล้วมีกำไรนี่มันมันสิมีญาติพี่น้องมีคนโทรหามีคนอยากเล่นอยากกวนอยากหลังน้ำมึงสิไหมครับ
ครับ
ขึ้นบ้านไม่หือมีบุญมีหยังกับพานมามากินเขาเด้อ
มามากินต้มไก่ตัว
แม่นครับพี่นี่แหละประเด็นน่ะอีนี่นี่นะครับพี่เขาเตรียมเปิดเปิดทดสอบนะเปิดเปิดทดสอบนะน้องไม่มีเวลาปันเลย เปิดเปิดเบิ้งทดสอบนะเพราะเป็ดยังปล่อยไก่ดอกใจเย็น
ครับผมเดี๋ยวนะ
พี่ว่องเฝ้าเด้อใจเย็นๆเจ้าได้เจ้าได้ยองกับเป็ดมือมือแล้วมือเนี่ย <laughs> เจ้าว่าต้องเฝ้าหลายปันไหนเจ้าได้ยองมือมือเนี่ยละ กันเอาเอาไว้นี่กันเลยพี่ทักกันกันเลยครับผมถ้ากันถ้ากันเคิงกันยังก็ได้มันมันจังบอนนั่น
เนาะมันจัง
ครับผม เดี๋ยวเอาเอาไปแอบไปกล้องก็ได้พี่จังออกแบบโอ ผมแบบปล่อยปล่อยแล้วกะไอ้นั่นรู้สึกดอก ลง สองพัน ตัวนะครับที่นี่นะไม่ใช่ว่าน้อยนะครับเป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ขึ้นล่าขึ้นยังไปบ่นั่นบ่เอาโอเคได้อยู่แล้วพี่ครับผม สวยใสอยู่เนาะ
อืมขึ้นมาได้ครึ่งเดือนมั้ง
เอานี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับใครที่มีอาหารแบบนี้นะครับไม่มีแบรนด์ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเราไม่รู้แหละรู้แต่ว่าราคาถูกนะครับแล้วอาหารโอเคดีนะท่านจะมีกำไรแน่นอนนะครับผมถึงไม่อยากบอกว่าฟาร์มลูกฟาร์มผมอยู่ที่ไหนนะครับไม่อยากพูดอะไรมากนะครับ กล่องหนึ่งสิมีแปดสิบเอ็ดตัวนะพี่คือเราแถมมาในกล่องหนึ่งตัวทุกกล่องจะมีแถม กล่องละแปดสิบแต่ว่าอ่าไส้แปดสิบเอ็ดกันตาย นี่นะครับเราจะ ไปเร็วๆนะครับใครที่นี่นะอาหารนะใครที่มีแบบนี้นะครับท่าน ท่านจะมองเห็นกำไรอ่ะผมพูดตรงๆนะเพราะมันตกโลโลละสิบนิดๆเท่านั้นแหละครับ ใครที่ได้ถูกเรายิ่งดีใจนะครับเป็ดขอให้เลี้ยงโตเดี๋ยวมาจับให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวเอากล่องมาลงให้เลยท่านอยากจับตัวให้ใส่ก็จับไปนะครับแต่ถ้าไปลงเชือดก็เราต้องคุยกันว่าเราจะเอาเป็ดสเปคนี้นะถ้าเข้าลงเชือดในไทยนะครับส่วนถ้าส่งออกนี่คือยังไงก็ไปได้หมดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้แค่ยังไม่กี่กล่องเองนะครับเพราะเป็ดตั้งยี่สิบห้าลังนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสถ่ายให้ท่านอ่า พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็หลายท่านชมก่อนนะครับว่าว่าว่าประมาณนี้ที่เราทำงานกันเราทำไปเร่งๆรีบๆนะครับ เพราะว่า มันไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ผมต้องรีบเคลียร์งานออกให้หมด เพราะว่าอ่าผมมีติดงานที่สอนนเขตนะครับ ผมต้องข้ามไปสอนนเขต เพื่อที่จะไปอ่า งานบวชพี่ฮักผมนะครับ ก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ ผมพอสมควรนะครับ เพราะว่าคนที่ดึงเอกสารเข้าก็เป็นพี่แกนะครับ เผื่อวันหน้าได้ขนวัวขนควายหรือขน พี่ว่าต้องไปใช้มูกันดอกมันยุ่งสั่นดีแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวมันที่ไปถือเขาทับ ขนวัวขนควายหรือขนแพะนะครับบางไม่แน่อาจจะได้ขนหมูขนอะไรด้วยอย่างนี้นะครับ ก็เลย อ่าเราต้องทำอะไรให้ <laughs> ยังไงอะให้เอาใจพี่ๆเขาไปก่อนนะครับเคยเลี้ยงเรียบบ่พี่เป็ดอะ
ค่ะ
เคยเลี้ยงเป็ดหรือเขียวบ่
สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะเลี้ยงเป็ดไข่
โอ้
ได้กินไข่
ฟังเอานะครับตั้งแต่เป็นเด็กนะครับเคยเลี้ยงเป็ดอะประสบการณ์เยอะตั้งแต่เป็นเด็กหน่อย ประสบการณ์ตอนใหญ่บ่มีอันอันนั้นเป็นว่าพี่อันอันแม่เหมิดเป็นบ่ นี่นะครับมันจะมีหลายๆคนที่เขาพูดอ่าแม่เหมิดแม่เหมิดกับเหมิดอีดีเลยตัวผูแล้วพี่แล้ว เขาเขาเรียนขายน้ำบ้านเนาะเขาที่ไปเหลือยังไงเขาบอกตัวผูไปตัวขายเนาะแม่นบ่ ระดับอ่าเป็นฟาร์มเป็นอะไรนี่คือ เป็นฟาร์มเป็นอะไรส่วนมากเขาจะไม่หลอกแล้วครับ ส่วนที่จะหลอกก็คือพวกที่อ่าประมาณว่าแบบยังไงอ่ะ อ่าเอาไปเล่รถเล่อะไรเงี้ยท่านเจอแน่นอนนะครับ โอ้ประสบการณ์เลี้ยงเป็ดแต่หน่อยดิ
เก็บไข่ทอด กินไปโรงเรียน
<laughs> แต่สมัยไปโรงเรียนเลยเราพี่แล้ว <laughs> เก็บ
สามสิบกว่าปี
<laughs> นี่นะครับ กล้องหนึ่งสิมีแปดสิบเอ็ด
ครับไป
ครับพออ่าแถมกล้องอะโต
ครับผม
อ่าลงยิบหากล้องก็คือแถมยิบหาโต
ครับผม
ครับผมอ่าละเพื่อมันมีสูญเสียมีตาย
ครับ
ก็เลยต้องแถมกล้องอะโต ยี่สิบหากล้องมันที่เป็นสองพันพอดีอะพี่ อ้าวประมาณนี้นะครับกำลังเริ่ม เริ่มปล่อยเริ่มลงเรื่อยๆ กำลังเริ่มเยอะนะครับ ดู พี่แก ลุยเต็มที่เหลือเกินนะครับ ปล่อยไปคนละมุมก็ได้พี่ ค่อยๆก็ได้เราว่องเฝ้าเราก็น้ำผมมาตั้งมายัง ก็ต้องเฝ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆเจ้าในย้องมันมืดมือแท้ละมือเนี่ย
คืนเลยบ่ได้นอนแท้
มีปัญหาอยู่แค่อาทิตย์แรกนั่นละ
ครับ
หลังจากนั้นก็ พี่หันพี่ปล่อยข้างหลังพี่อะไรครับผม ปล่อยไปใส่กลุ่มข้างหลังเลยนั่นแหละคนละมุมหลด เวลานั้นพี่ยังบ่ได้จับต่อจังเลยแบ่งเอาเลยนะ ต่างฝ่ายต่างงานหลายเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ ที่ผมอยากให้เทแบบนี้คือคืออ่าจะได้รู้ว่าเป็ดมันเดินมันแข็งแรงมาอะไรไหมอย่างนี้นะครับ การตัดสินใจที่ว่าเร็วที่ว่านั่นดิที่ว่าถือยี่เนี่ยเจ้าล้อนี่เจ้าสีล้อย่ำไหนดิ
แม่น
โอ้มีอัน ล่างน้ำทิปเปิลนี่ยังย่างดีเหมือนตัวพี่มีครบหมดทุกอย่างไอ้ตัวเนี่ยพร้อมที่สิลุยเป็นฟาร์มใหญ่ไอ้ตัวเนี่ย
แม่นครับตอนแรกมันนั่นแหละครับ
อย่างว่าเจอปัญหาก่อน
ครับ
พี่แก
เพิ่นบอก
ตั้งเป้าจะเลี้ยงไก่สามสายนะครับไม่ตั้งเป้าจะเลี้ยงเป็ดแล้วมาเจอปัญหานิดนึง ก็เลยลองลุยเป็ดดูนะครับ
มันมันหนาวอ่ะครับไก่มันตาย
อืม
หนาวมันช่วง โอ้หนาวครับพวก หนาวแฮง
นาวอีดีเลยบ่คือว่าใส่หัวกกแก๊สอันที่ที่เฮ็ดแล้วอะ หัวกกแก๊สเหมือนนี่เจ้าใส่หัวเดียวกับพ่อดิเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
ผมนี่
แค่ถังแก๊สเหมือนจากสองถังเจ้ากับพ่อหนาห้อนนี่หมดแค่สองถังนี่ก็เกินแล้วครับ
แกะแกะ ครับผม
มีแก๊สหัวแก๊สแก๊สถังใหญ่ก็มีอยู่
นั่นแหละครับแค่
แต่มันบ่มีหัวมัน
หัวก็ซื้อหัวกกหัวเดียวกับพ่อแล้วอุปกรณ์ฟาร์มเจ้าคือหลายเจ้าคือว่านั่น
น้ำมันไปไปมีปัญหาน็อตหยังบ่ค่ะ
บ่มีครับพี่บ่มีครับบ่มี
บ่มีเนาะ
เริ่มเฮ็ดบ่อน้ำบ่อหยังไปโลดเด้อ
ครับผม
เจ้าได้หิวมัดมือมัดเว้นบ่ทันมันนี่เนี่ย วันผมโบเล่นนี่เนี่ย นี่นะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็หลายท่านชมนะครับประมาณนี้นะครับการทำงานของเราก็อยู่อย่างนี้ตรงไปตรงมานะครับไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกพูดไปสไตล์กวนๆไปอย่างนั้นแหละครับแต่แท้ไม่มีอะไรนะครับ
ไป
บ่ใส่กับว่าเป็นหยังตังรถพี่อะไรกับมาแล้วตั้งตั้งกลางเลยพี่ตั้งกลางเลย อันอื่นยังใส่บ่ใส่กับว่าเป็นหยัง พอมันกินมาตั้งแต่เกิดแล้วละมันเดินทางว่าไกลไปไหนหรอก
มันได้จักมื้อแล้วคะเนี่ย
อ่าสี่ โอเคดีนะครับ นี่นะ อันนี้ผสมกันยังผสมอันนี้บ่ผสมกับบ่เป็นหยังพี่มันเลยปิดมาแล้วก็มาโหลด
ครับผม
ใกล้หมดไป
เฮ้ยในยุคแถวนึงครับ
อยู่ประมาณหาล่างดิพี่
ครับ
ทั่วบ่ตายเลย
แข็งแห้งเนาะ เรียน
<laughs> ขอยญาตได้ทับกันขึ้นนี่ล่ะ <laughs> ข่อยว่าญาติหยังเรียกว่าญาติมันทับกันนะเนี่ย ที่นี่บัวใหญ่นะครับ นครราชสีมา พอดูแล้วก็ไม่ไกลจากผมเท่าไหร่พอวิ่งได้อยู่นะครับ เดี๋ยวออกไปย้ายจากบ้านมาแล้วก็ดิ่งมานี่ก็เลยก็น่าไม่น่ามีปัญหานะครับ พอดูแล้วมันไปได้หลายที่เผื่อทางนครหลวงเวียงจันทร์เปิดรับนะครับ อยากจะลองข้ามดูทุกที่นะครับ ที่ไหนต้องการบอกได้เลยขอให้ต้องการเยอะๆนะครับ ยิ่งข้ามแบบถูกต้องตามกฎหมายผมยิ่งชอบนะครับ เอกสารฝั่งไทยเราครบนะครับฝั่งลาวนี้ตรงไหนตอบรับได้นี่คือมาเลยนะครับเสนอมาเลย พี่แลนหุ่มน้ำเจ้าเลย ทำงานกันแบบง่ายๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ สมกับอยากเลี้ยงว่าปะเนี่ยจังเมื่อยฮักปะเนี่ย
สมใจครับ
ไอ้เราเมื่อยจังไงเนาะเนาะพี่เนาะไอ้เราเมื่อยจังไงก่อนเนาะเราอยากเลี้ยงเขาหวดเนาะ <laughs>
ตั้งใจตั้งแต่เราเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
เราขอย้ายมา
ครับ ตอนนี้อยู่บัวใหญ่เลยพี่
ครับ
อยู่ไปทางนี้บัวใหญ่เขานี่บ่โอ้
แม่นครับ ตะกี้ผมอยู่ กรุงเทพอยู่บางซื่อ
โอ้บางซื่ออืม เหตุงานอยู่กรุงเทพดีๆบ่มัก มักก็เป็นเกษตรกรอยู่น้ำบ้าน มันเปื้อมันเลอะดิพี่เกษตรกร
โอ้มันลูกบ้าน ลูกบ้านนอกอยู่แล้ว บ่ย่าน
นะครับคนเราถ้าเกิดอยู่ที่ไหนก็ปรับตัวเข้ากับที่นั่นนะครับแต่สุดท้ายยังไงก็ก็ไม่ลืมบ้านเกิดนะครับ <laughs>
แม่น แม่นครับ
โดยเฉพาะลูกลูกอีสานอย่างพวกผมเนี่ยนะครับมันยังไงก็ไม่มีทางแล้ว
อย่าลืมบ้านเกิด
อยากมีเอียงกับมิแต่อยากกลับมาอยู่บ้านอย่างเดียวเนาะพี่เนาะ โอ้มีสูญเสียอยู่หนึ่งตัวตัวเลยโอ้ยว่าได้ตายเห็นว่าตายเหรอ ยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับ ก็ถือว่า โอเคดีนะครับเดินทาง กินน้ำหรือเปล่านี่นะครับมี on air อยู่ตัวเดียว นะครับ อ่าโอเคเผื่อกินน้ำเข้าไปแล้วเผื่อนั่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคดีนะเปลี่ยนมา สองพัน ตัวนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยอ้าวยังไม่หมดเหลือกล่องนึงกล่องสุดท้ายนะครับ
ใช่แล้วครับ
ผมกำลังรอลุ้นอยู่ว่าจะมีตายหรือเปล่านะเพราะแดดมันร้อนมากนะครับ มือจักองศาพี่เขาว่าฮ้อนที่สุดเลยเนาะ
โอ้ฮ้อนครับครับมื้อนี้
แม่นว่าเขาว่าที่ฮ้อนที่สุดแม่นว่ามือเนี่ยฮ้อนสี่สิบบ่มือเนี่ย
ว่ามันสี่สิบกว่าพุ่นเหรอ
สี่สิบกว่าองศานะครับนี่นะครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุด ผมนี่ไหม้นะครับ <laughs> เหตุงานนี่ตากแดดแล้วก็ตอนเลย อ่า
ขาวขาวเนาะ
ว้ายบ่ได้สนใจอย่างนี้พี่สนใจหาเงินมาช่วงหนึ่งก็เลยแบบลุยเต็มพิกัดเลยก็เลยช่วงนี้ก็เลย
ขาวขาว
พอนั่นอยู่ โอเคเนาะพี่เนาะถือว่าเป็นไง
ครับ สุดยอดครับ
บ่ตายเลยเนาะ
บ่ตายจักตัวเลย
มันอยู่กับเจ้าดิมันเนี่ย
<laughs>
คืนนี้แหละนี่นะโดยเฉพาะคืนนี้ถ้าปล่อยลานกว้างเนี้ยคือเรา เราอยากให้ลูกค้า safe คือไม่อยากให้พลาดถ้าไม่ทับกันตายอนุบาลได้ก็เป็นเงิน
ครับผม
เพราะเข้าใจเนาะพี่เนาะ
แม่นพี่เคยบอกอยู่
คือเป็ด เป็ดทำมันรอดมาทุกตัวเนี่ย
แม่นครับ
เจ้าเห็นน้ำหนักได้เจ้าเฮงได้หลายบาท
ครับ
นั่นแหละ
แฮ่งสูญเสียน้อยเท่าไรแฮ่งดี
แม่นครับผมก็คืออยากให้พี่มีกำไร พอมีกำไรนี่มันโบกกันไง
ครับ
แต่ขาดทุนมากมันขี่คานโมน้ำ แม่น
<laughs>
ต่างไฟต่างกับทีโบนันโบนี่คือบ่อยากโบ เจ้าเห็นนั่นนายกแล้วเนาะ
ครับ
เห็นบ่เห็นเห็นเห็นรอยยิ้มแล้ววะ
ไป ผมยังมึงป๊าด มาเพิ่น ที่ที่ทอมถามว่าเอ้า
อ่ะ
เลี้ยงจั่งใดคืออั่นคือ คือได้จ่ายน้อยแท้
อ่าคือต้นทุนหน่อย
ครับรวมว่ารวมเป็ดแล้ว
รวมค่าเป็ดแล้วแสนเอ็ด
แสนเอ็ด
แม่นของเจ้าสองแสนสองน่ะรวมค่าเป็ดแล้วมันสิเป็นไปได้อยู่บ่เพราะว่าบ่ได้ <laughs> เรามีเราผสมกากถั่วเขียวลำอ่อนลำแก่
ครับผม
เราอาจสิได้ลำในราคาบ่สูง
ครับ
นั่นล่ะพี่ก็ลองหาเบิ่งลำนำเพื่อได้ลำในราคาบ่สูง
ครับผมแม่น
ยี่สิบห้ามือขึ้นไปยังผสมเด้อ
ครับ
อย่าเพิ่งผสมช่วงยี่สิบห้ามื้อแรกคืออัดเอาโครงสร้างไว้ก่อน
เนาะให้เขากินหนึ่ง
พร้อมแท้เจ้า หนึ่งบ่มีเงินซื้อข้าวกินเป็ดกินหมด
แม่น มื้อนี้ก็ขาสั่นแล้ว
สองหิวน้ำ <laughs>
มื้อนี้ก็ขาสั่นแล้ว
เออนี่นะครับสไตล์ผมก็คือ คือคือคือในคลิปบ่
คือเลยครับ
ฟังฟังเสียงบอกตัวจริงกับในคลิปคือกันบ่พี่คือว่า
แม่นเลย
ว่ากวนตีนกันเนาะพี่
ค่ะ
ฟังถ้าเกิดดูในคลิปอ่ะผมอะสไตล์อ่าหลายๆคนจะพูดแบบคือบอกว่าเขาหูคนเลยพี่แต่แต่ว่ามาพอตัวจริงแล้วเป็นยังไง
ฮะ นี่แหละ
<laughs> แฮงว่าเขาหูของเขา
พ่อตัวจริงแล้วคนจริง
คนจริงใจโลกแบบนี้ครับ
คนจริงค่ะ คนจริง
แต่แต่ว่าเขามีปัญหากับลูกฟาร์มเลยพี่
มื้อแรกเห็นเราโทรไปหา
ครับ
อ้าวเพิ่นคือวางหูไว้แท้
อ่า ก็สไตล์ผมนี่ผมคุยคุยน้ำบอกกี่คนคำดอกผมว่างเลยพอคือหนึ่งเอียงบัวพี่
ครับ
ผมบ่มาสั่งฝันไอ้พี่
อ่า
ถ้าพี่ว่าบ่เลี้ยงแห่งดีพอยังว่าพี่ถอดใจเรื่องแห่งดี
บ่ได้มาบ่ได้มาชวนให้เลี้ยงเด้อ
แม่นบ่ แม่นบ่บ่ได้มาชวนบ่ได้มา คือเราไม่ได้มาชวนนะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้มายุมายงส่งเสริมหรือมาชวนให้ใครมาเลี้ยงให้เพราะเพราะเพราะเราทำงานเนี่ย อันนี้คิวลูกเป็ดมันมีที่ไปอยู่แล้วแต่เผอิญผมติดงานที่จะข้ามไปสวรรณเขต ผมก็เลยคุยกับพี่เขา ถ้าเจ้าปฏิเสธเจ้าคิดว่าเจ้าคอยวางเลย
โอ้ย
โดน
ไปนอนบ่หลับ
ก็คือว่ามีคิ้วให้ครับคือ
ไปนอนบ่หลับแท้
เอ้า เราเอามือไกลหน้าผากมาหลายเดือนแล้ว
คือ
ญาติเจ้าว่ารับเป็นลูกฟาร์ม
คือ <laughs> คือผมบอกผมบอกแล้วไงว่าอันมันมีคิวอันคิวคิวที่ที่ไปอันนครหลวง
ครับผม
บัดนี้ผมติดงานสวรรณเขตวันเสาร์มันตรงกับวันเสาร์พอดีไหมพี่
ครับ
คือไอ้แล้วบวชวันเสาร์ก็เลยสิได้ไปอ่ะนะ ก็เลยอันถามเจ้าว่าเอาบ่ถามเจ้าว่าเอากับเจ้าก็ง่ายมากข่อยก็ง่ายกลับเป็นบ่หัน
ไปทันทีเลยเรา
นี่นะมันมันคือต่างฝ่ายต่าง ถ้าเกิดคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ มันง่ายๆ
หู หูจักกันหูจักอยู่แล้วว่าว่า ที่ท้อมตัว
จังไหนยังหัวผมชัว เฮ้ยแล้วบอยอัดผมมาตัวตี
ว่า ที่ท้อมตัวกันผมยอมยอมให้ตัวกัน ยอมให้ตัว
แม่นบ่พี่ หลานที่เบิ่งคนบ่ผ่านเลยว่าเพราะเพราะเขาคือว่าขันจักปีหรอสามปีหรอว่าบ่เบิ่งผมมา
โอ้ยตั้งแต่คุณหมอไปเยี่ยมคุณอ่ะ
โอ
มีตู้ตู้เกิดสองตู้ตู้
้ อ่านี่นะครับ
ตู้พักสองตู้ตู้เกิดสองตู้
พี่เขาไปดูผมตั้งนานแล้วนะครับพี่เขาดูตามติดตามในคลิปตั้งนานแล้วพี่ตั้งตั้งตั้งได้กันหรอครับเพราะเหรอพี่ เดี๋ยวเวลานั้นจังเอาของมาเปลี่ยนเลขอะไร คืออุปกรณ์ฟาร์มอะไรเนี่ยสื่อมือสองมากดิ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อืม พี่พี่อันนั้นนะครับ เลือกตั้งเฉพาะหมองที่พี่อยากให้เปียกเดี๋ยวจังน้อยเพราะเขาเริ่มแข็งแรงแล้วหรือหรือรอบหน้าพี่เลื่อนไปมุมไหนมุมหนึ่งครับคือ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 ที่ผมเนี่ยคือคือผมแนะนำผมอยากให้เปียกเป็นจุดเป็นมุมนะครับไม่คือไม่ใช่ถ้าถ้าอย่างเงี้ย
งาน ค่ะ
คือรัศมีหนึ่งเม็ดหรือเม็ดกัวเนี่ยมันต้องเปียกมันแกบมันต้องเปียกแต่ถ้าเอาไว้ทั้งมุมเนี่ยมันมันสิเปียกว่าเม็ดเม็ดกัว
ค่ะ
คือคือเขาเลี้ยงไก่น่ะ
เพราะว่าจะเอาไว้ข้างๆ
ครับ จ้านี่ให้เขากินก้อนกับบ่ไปอย่างพี่
จ้ะ
นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครที่ฟังดูก็ก็เก็บไปเป็นแนวคิดอันไหนที่ดีก็เก็บไปอันไหนที่ไม่ดีก็ก็ปล่อยผ่านนะครับ เพราะพวกผมก็ประมาณนี้การทำงานของผมแต่เรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วกันนะครับก็คือคนจริงอ่ะจะมีปัญหาเรื่องเงินนะครับ มันมัน มันมันหาเรื่องยากกันเนาะพี่เนาะถ้าเป็นเรื่องเงินแม่นบ่
แมนค่ะแมน
พอทุกคนหาเงินพี่ขอสังกะสีเอานะพี่นั่นแหละเยี่ยมครับเยี่ยม
เออเราเคยเบิ่งคลิป
อ่านั่นแหละเยี่ยมคล้องท่านแหละครับสุดยอดเลย นี่ โอเคนะครับคลิปนี้ผมทำไว้สั้นๆประมาณนี้ไม่เออไม่สั้นแล้วยาวมากก็ดูแล้วเพราะมัน ต่อกันหลายทีนะครับเพราะมีสายเข้าสองรอบโอเคเนาะทำไว้ประมาณนี้ไปแล้วครับที่นี่บัวใหญ่นะครับโคราชไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ